ที่มาของโครงการหมู่บ้านสีขาวนะคะเนื่องจากว่าธนาคารบอกว่า วิกฤตเศรษฐกิจเนาะโควิดนะคะปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วโควิดนะใส่แมสกี่ปีแล้วคะคุณพี่ ปีที่จะสามปีแล้วนะเนาะตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนหนูไปภูเก็ตน่ะพอเศรษฐกิจมันเป็นโควิดบางคนก็ประสบปัญหาหนัก คราวนี้ธนาคารก็มองว่าจะทำยังไงเราถึงจะฟื้นฟูลูกค้าของธกสได้ ธนาคารจะมี หลักๆหลังจากวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็วิกฤตของโควิดเนาะก็คือฟื้นฟูลูกค้าสร้างความคล่องตัวยกระดับชุมชนสู่ความยั่งยืนนะคะอันนี้ก็คือ หลักๆเลยที่จะทำธกสบอกว่า หลักๆเลยต้องมีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย เงินเดือนเงินได้จากลูกหลานจากรายได้เกษตรเนี่ยต้องมากกว่า มากกว่าค่าใช้จ่ายครัวเรือนเนาะถ้ามีมากแล้วเนาะมีกินมีใช้แล้วพอที่จะส่งหนี้ ชำระหนี้เป็นลูกค้าดีทำไมเราต้องชำระหนี้เป็นลูกค้าดี ถ้าเรามีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินก้อน จะสร้างบ้านจะทำธุรกิจเพิ่มจะทำเกษตรเพิ่ม ถ้าเป็นลูกหนี้ที่ประวัติไม่ดีมันก็ทำได้ยากธนาคารก็ไม่กล้าจะปล่อยสินเชื่อเนาะมันก็เลยเป็นความจำเป็นว่าเราต้องเป็นลูกหนี้ที่ดีถึงเวลาชำระหนี้ถ้าชำระไม่ได้ผ่อนปลนก็มาพบเจ้าหน้าที่มีเครื่องมือมากมายที่ทางสาขาทุ่งฝนจะมาแนะนำวันนี้
ครับผม นายวิทยาตีกมลวันนี้มาอบรมเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินต่างๆครับก็ช่วงที่ผ่านมา สองสาม ปีคือโควิด ก็ติดปัญหาเรื่องการเงินอย่างมากแล้ว <laughs> ก็ธกสได้มีการพัก พักชำระหนี้ให้ด้วยครับผมครับก็สำหรับที่ธกสออกมาก็ทำให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัดเวลา ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ ประชาชนนี่ความอยากจะมาให้มากมากขึ้นนะครับผม เพราะว่า จะได้อยู่ใกล้บ้านครับก็ถือก็ดีดีดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางไพลินแก้วพันนาค่ะ เป็นเกษตรกรของ หมู่สองตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งฝนนะคะ มารับฟังนโยบายของทางธกสที่จะให้คำแนะนำกับลูกค้าค่ะ ช่วงช่วงที่ผ่านมากับเกี่ยวกับโควิดเนาะค่ะก็มีปัญหากับเข้ามาในครอบครัวหลายอย่างทั้งการทำมาหากินก็ลำบากขึ้นอ่าเพราะว่าธุรกิจในบ้านเนี่ยก็มีการเลี้ยงงัวเนาะค่ะ มีการเลี้ยงงัวแล้วก็เฮ็ดธุรกิจเสริมก็คือแล่นรถวิ่งรถนักเรียนวิ่งรถนักเรียนบัดนี้พอชะงักกับการหยุดเรียนอีหยังบ่อยนี่ก็มีปัญหาหลายอย่างทั้งลูกเรียนนะคะ ผลกระทบหลายๆอย่างค่ะมื้อนี้ก็ดีใจที่ทางอันทางธกสเพิ่นออกมาให้คำปรึกษาเนาะค่ะมื้อนี้แม่ก็สิได้มาปรึกษาเรื่องหนี้เรื่องสินของเพิ่นขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นให้บริการออกมาข้างนอกจั่งซี้แม่ก็สิได้คุยกับเรื่องหนี้สินเจ้าของมื้อนี้ที่ได้ ให้เพิ่นได้ช่วยเหลือในเรื่องนี้ค่ะขอบคุณเพิ่นหลายๆค่ะที่ออกมาบริการนอกพื้นที่ค่ะ
ธกส ยกระดับชีวิตเกษตรกรไทย สู่สังคมที่ภาคภูมิ